สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับซีชวนเข่าครัวนะคะ วันนี้เราจะมากิน วันนี้เราจะมากินตำแตงกันนะคะเนี่ยสีสันสดใสมากนะคะเกี่ยวกับน้ำจีนนะคะเราก็จะมี นี่นะคะ ย่างนะคะ กึ่นไก่หมูสามชั้นหมูทอดแล้วก็เนื้อนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะ นี่นะคะรสชาติจัดจ้านเลยนะคะส้มตำเราวันนี้ตำแตงนะคะ ตำแตงกับน้ำจีนร้อยมากๆค่ะ แล้วก็กินด้วยเนื้อติดมันนะคะนี่เนื้อติดมัน กินทุกวันก็ไม่เบื่อนะคะเมนูแบบนี้ กินไก่นะคะ หมูสามชั้น กินไก่อร่อยมาก ส้มตำก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลย เนื้อสเต็กติดมันนะคะ เผ็ดนะคะ เผ็ดแต่อร่อย ถ้ากินส้มตำไม่เผ็ดก็ ไม่ร้อยเนาะไม่ได้รสชาติเนาะ กินส้มตำต้องกินเผ็ด ถ้ามีรสชาติซี้ซ่าซี้ซ่าอร่อย กินไม่หมดนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีนะคะ สวัสดีค่ะ